เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MalakaiCatGame นะครับวันนี้ท่านก็อยู่กับรายการ Universe Sandbox มันบ้ามากแล้วนะครับรายการนี้เราจะมาทดลองเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวนะครับจากสิ่งต่างๆที่ท่านผู้ชมได้ขอกันมานะครับสำหรับท่านผู้ชมคนไหนเนี่ยที่อยากให้ผมทำอะไรในคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมใส่แฮชแท็กมันบ้ามากด้วยครับถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ใส่แฮชแท็กมันบ้ามากเนี่ยผมจะอ่านข้ามไปเลยนะครับเรามาดูความบ้าที่ได้รับเลือกกันในสัปดาห์นี้เลยนะครับความบ้าที่ได้รับเลือกในสัปดาห์นี้นะครับจากคุณไนท์วรพลนะครับบอกว่าพี่ครับเอาดาวเทียมชนประเทศไทยแฮชแท็กมันบ้ามากแฮชแท็กขอให้ออกคลิปได้เลยครับได้ออกแล้วครับเดี๋ยววันนี้เราจะเอา ดาวเทียมเนี่ยมาลองพุ่งชนประเทศไทยกันนะครับมาดูกันว่าประเทศไทยจะได้รับความเสียหายอะไรหรือเปล่านะครับซึ่งดาวเทียมนะครับก็มีอยู่หลายแบบมากๆเลยครับรอบนี้เราจะเอาดาวเทียมธรรมดาก่อนนะครับยังไม่ใช่ดาวเทียมยักษ์นะครับ ผมหาดาวเทียมแป๊บหนึ่งนะครับซึ่ง ดาวเทียมนะครับมีอยู่หลายขนาดมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราลองหาสักอันนึงนะครับลองเอาอันนี้ก่อนมาเดี๋ยวประเทศไทยมันจะไปนะครับ นี้ลองพุ่งชน ประเทศไทยปึ๊บอันนี้มีขนาด เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ 1.5 เมตรเท่านั้นนะครับ ลองพุ่งชนดู 1 2 3 ลองพุ่งชนดูนะครับดูว่ามันจะเกิดปฏิกิริยาอะไรหรือเปล่านะครับ 1.5 เมตรนะครับ ไปเลย ดูสิ ตุ่มหุ้ยแรงเหมือนกันนะเนี่ย ทำไปเล่นไปมันเอฟเฟกต์มันแรงเกินเหตุหรือเปล่าเนี่ย มันดูแรงเกินเหตุนะดาวเทียมอันเดียวระเบิดไปครึ่งโลก เอฟเฟกต์มันดูแรงเกินเหตุนะแต่ว่าก็ไม่มีร่องรอยอะไรมากมายนะท่านผู้ชม มันดูแรงเกินเหตุไปนั้นครับไม่รู้ว่าเกมมันประมวลผลออกมายังไงนะครับลองอันนี้อันนึงอะพุ่งชนไป ลองพุ่งชนสักทีหนึ่ง ลองดูสิ ตูมละไกลละชน ผมว่ามันเอฟเฟกต์มันดูแรงเกินเหตุนะจริงๆแล้วมันไม่น่าแรงขนาดนี้นะครับอาจจะเป็นพุ่งชนปะทะ กับ โลกนิดหน่อยนะครับไม่น่ามีเอฟเฟกต์แรงขนาดนี้นะครับเอฟเฟกต์มันดูแรงจังเลยอ่ะมันดูเหมือนโลกระเบิดอ่ะ เนี่ยดูดิเอฟเฟกต์อลังการงานสร้าง ไปพุ่งชนนะครับพุ่งชนไปได้หลายอันเลย พุ่งชนพุ่งชน ก็ ดูประเทศไทยจะไม่ได้มีเกิดอะไรนะครับเนื่องจากมันแค่แบบ ขนาดของมันแค่ประมาณ16เมตรอะไรเงี้ย 1.5 เมตรอะไรเงี้ยแค่เอฟเฟกต์มัน เวอร์เกินแค่นั้นเองฮะเอฟเฟกต์การชนนะครับเหมือนเพิ่งอัปเดตมาใหม่เลยนะเอฟเฟกต์การชนเนี่ย เมื่อก่อนมันไม่ได้ชนอะไรเป็นแบบนี้นะครับโถอันนี้ก็เวอร์ซะ เรามาลอง เป็นดาวเทียมยักษ์กันบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะลองเพิ่มขนาดนะครับ ให้มันมีขนาดที่ใหญ่แบบมหาศาลนะครับซึ่งตอนนี้เราเปลี่ยนไปเป็นสักกิโลนะครับเราใส่มาสัก500กิโลดาวเทียมยักษ์ที่มนุษย์ไม่สามารถสร้างมันได้แน่นอนนะครับและถ้าเกิดมันพุ่งชนโลกเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผู้ชมเราจะให้มันพุ่งชนประเทศไทยนะครับมาดูกันดาวเทียมขนาด500กิโลพุ่งชนประเทศไทยนะครับความยาวน่าจะเกินครึ่งหนึ่งของ ครึ่งหนึ่งของ ประเทศไทยไปนะครับท่านผู้ชมเอ๊ะมันพุ่งชนแล้วมัน ก็แปลกๆไปมันก็แปลกๆไป ดูเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับเหมือนเกมเพิ่งอัปเดตนะครับเพิ่งอัปเดตใหม่นะครับทำให้เอฟเฟกต์การชนเนี่ยมันแปลกไปนะผู้ชม มันแปลกไปแล้วประเทศไทยก็ไม่ไปไหนด้วยนะครับเอาเป็นว่านะครับถ้าเกิดเราคิดถึงความเป็นจริงนะครับที่มันจะพอเป็นไปได้เนี่ยก็คือถึงดาวเทียมนะครับมันจะพุ่งชนประเทศไทยนะครับมันก็จะมีความเสียหายอยู่ในระดับแบบว่า พื้นบ้านอะประมาณว่าชนหลังคาบ้านอะไรแบบนี้อาจจะมีคนเสียชีวิตจากการชนได้นะครับไม่ได้ระเบิดตูมตามเหมือนเอฟเฟกต์ที่เกมนี้ประมวลแบบนี้นะครับผมว่าควรผู้พัฒนาเกมควรจะปรับแก้นะครับปรับแก้ถ้าเกิดเป็นวัตถุขนาดเล็กเนี่ยไม่ควรจะระเบิดตูมตามตูมตามตูมตามขนาดนี้นะครับมันเวอร์เกินไปนะฮะโอเคท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ดาวเทียมพุ่งชนประเทศไทยนะครับอาจจะไม่ได้เห็นอะไรมากมายนะครับแต่ก็คงจะพอจินตนาการได้นะครับว่าถ้าเกิดดาวเทียมนะครับพุ่งชนประเทศไทยเนี่ยจะเป็นยังไงก็ ลงราคาบ้านใครก็นั่นแหละครับบึ้มแน่นอนครับถึงมันจะมีขนาดเพียงแค่ 1.5 เมตรก็ตามนะครับโอเควันนี้ประมาณนี้นะครับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนะครับอย่าลืมคอมเมนต์กันมานะครับของใครน่าสนใจก็ได้รับเรื่องมาทำในสัปดาห์หน้าต่อไปนะครับวันนี้ไปแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ไปนะฮะบ๊ายบาย